สวัสดีค่ะ พบกับเมย์ในรายการครบเรื่องเครื่องจักร by JSSR AUCTION EP ที่ 27 ถือเป็น EP แรกของปี 2568 ต้องมาพร้อมกับความพิเศษทั้งสภาพสินค้าและราคาอย่างแน่นอนค่ะ กับรถขุดขนาดกลาง แบรนด์นิยม KOBELCO SK135SR-3YY07 เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทย ปี 2015 คันนี้เลยค่ะ สภาพสวยว้าว ฟังก์ชันเพียบ ทั้งเก๋ง บูมตรง arm crane ลาย piping หรือลายหัวกระแทก ใบมีดดัน บุ้งกี่ความจุถึง 0.5 คิว หน้ากว้าง 90 เซนติเมตร สภาพเดิมๆ ไม่มีทะลุ แพดชูหรือแท็กเหล็กมาพร้อมเกียร์ยาง หน้ากว้าง 500 มิลลิเมตร ความกว้าง 2,490 มิลลิเมตร ความยาว 7,410 มิลลิเมตร ความสูง 2,840 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ 13.8 ตัน มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ Mitsubishi D04EG Turbo Common Rail กำลังเครื่องยนต์ 92.8 แรงม้า ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 200 ลิตร ช่วงล่างเอวสวิงแห้งกริบไม่มีรั่วซึม สภาพเฟรมบูชโซ่เดิมๆจากญี่ปุ่น ห้องควบคุมวาล์วต่างๆ สภาพยังดูดีค่อนข้างใหม่ มาดูภายในห้องเก๋งกันค่ะ ห้องคนขับภายในกว้างขวางหลังคาสูงโปร่งนั่งสบาย สภาพเบาะไม่มีขาดยังสามารถปรับได้เพื่อความสบาย และคอนโซลภายในมีความทันสมัย พร้อมฟังก์ชันการควบคุมที่ง่ายต่อการใช้งาน หน้าจอ LCD แสดงสถานะการทำงานของเครื่องจักร รุ่นนี้มีกล้องมองหลังในตัว หมดกังวลเรื่องความปลอดภัยในการถอยหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มิเตอร์วัดชั่วโมง ผ่านการใช้งานมาแล้ว 9,114 ชั่วโมงค่ะ ระบบ Low High ใช้งานได้ปกติ ระบบคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะคะ ระบบไฟส่องสว่าง เปิดติดทำงานได้ทุกดวงค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นแบบท้ายกลมมีความกระทัดรัด สามารถทำงานได้ดีในพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่แคบ ไม่ว่าจะขุดดิน ขุดทราย งานปรับพื้นที่วางท่อต่างๆ ใช้คุ้มแน่นอน เปิดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษรับปีงู เราขายเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้น เป็นราคาพร้อมจบไม่มีบวกเพิ่มแล้วค่ะ สวยถูกใจใช้งานคุ้มขนาดนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ รีบมาจัดได้เลย หรือท่านใดสนใจอยากมาทดลองขับด้วยตัวเอง ติดต่อฝ่ายขายได้ที่ 027049508 หรือ 0840752928 ฝ่ายขายค่ะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 35 ฝั่งขาออกไปชลบุรี ติดกับปั๊มปตทเลยนะคะ พิเศษสุดปี 2568 รถที่เราจะนำเข้ามาจำหน่าย ขอบอกว่าสภาพว้าวแน่นอน รอติดตามได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าดีๆ ที่เราจะนำมาฝากใน EP ต่อๆไปสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ